สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วกับ podcast ของขวัญ podcast ที่จะพาทุกคนไปดูเรื่องราวต่างๆ ผ่านมุมมองขวัญเอง วันนี้เนี่ย ขวัญมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของความกลัว กำแพง แล้วก็ mindset ล่าสุดขวัญมีโอกาสได้ดูแอนิเมชันเรื่องหนึ่ง ก็คือ Attack on Titan แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนที่ออกจากกำแพงไปผจญภัย ไปเจอกับยักษ์ แล้วก็ไปสู้กับมัน ไปค้นหาความลับของมัน เพื่อที่จะสามารถต่อกรกับพวกมันได้ แล้วในเรื่องเนี่ยมันมีคอนเซปต์ของความกลัวอยู่นะ ก็คือหลายๆคนน่ะ ก็พูดว่าทำไมเราต้องออกไปข้างนอก ไปพบเจอกับสิ่งที่เราสู้ไม่ได้ พบเจอกับอันตรายมากมาย แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นเอเรน เยเกอร์ใช่ไหมล่ะ ที่เขาอยากจะออกจากกำแพงนั้น ไปผจญภัยกับโลกที่น่ากลัวข้างนอกนั่น บางทีเราดูหนังที่มันเกี่ยวกับกำแพงเนี่ย มันก็ทำให้เราย้อนคิดถึงชีวิตเรามากมายเลย ทุกก้าวทุก step ของชีวิตอ่ะ มันคือการก้าวออกจากกำแพงหรือเปล่านะ คือชีวิตของเราเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งเว้ยที่เรียกว่า comfort zone การใช้ชีวิตอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอ่ะ มันโคตรดีเลย วันหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรมาก ใช้ชีวิตเหมือนที่เราเคยใช้ ทำทุกวันเหมือนที่เราเคยทำ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องก้าวออกจาก comfort zone นั้นน่ะ มันก็เหมือนพวกเอเรนที่ต้องก้าวออกจากกำแพง แม่งโคตรน่ากลัวเลยเว้ย อย่างพวกเอเรนน่ะ ก็ไม่รู้นะว่ายักษ์แม่งจะโผล่มาเมื่อไหร่ ก็เหมือนกับพวกเราอะแหละ เวลาเราต้องทำอะไรที่เราไม่คุ้นชิน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเจอกับอะไร เราจะร้องไห้ไหม เราจะเสียน้ำตาหรือเปล่ากับสิ่งสิ่งนี้ที่เรากำลังจะทำ มันกลัวไปหมดจริงๆอะ ความจริงการตัดสินใจมาเรียนที่อเมริกา ก็ถือเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าเราได้ออกจาก comfort zone มากๆ ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะ เราก็ใช้ชีวิตไปตามแบบแผนของเรา แต่การออกมาเมืองนอกอ่ะ รู้สึกว่าเราต้องเจอกับอะไรมากมายไปหมด ทั้งกำแพงเรื่องภาษา กำแพงเรื่องวัฒนธรรม และไหนจะการใช้ชีวิตคนเดียวอีก อย่างตอนนี้ที่เรามาฮ่องกงอ่ะ เรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราไม่คุ้นชิน และนี่ยิ่งมาทำงานด้วยอ่ะ ลำพังทำงานก็ยากอยู่แล้ว และนี่ยังต้องมาสื่อสารภาษาที่ไม่ใช่ภาษาที่เราคุ้นชินอีกด้วย โคตรจะออกจาก comfort zone เลย อาทิตย์ที่ผ่านมาขวัญรู้สึกว่าเราได้สะท้อนกับตัวเองอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราฝึกงานมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์ตอนเนี้ยก็คือ mindset ของเรา เรารู้สึกว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากๆเลยเว้ย ตอนเราอยู่อเมริกา ที่เรากลัวไปก่อน ที่เรารู้สึกว่าความกลัวมันทำให้เราทำบางสิ่งไม่สำเร็จ อย่างมีวันหนึ่งที่เรามีประชุมกับเพื่อนใหม่ๆที่เราไม่ค่อยรู้จัก เรากลัวพูดไม่ได้ เอาจริงๆแล้วตอนเนี้ยทุกคนเห็นขวัญแบบมี YouTube แบบเนี้ย แต่เวลาเราอยู่ที่เมืองนอกอะ เรายังกลัวกลัวเจอคนใหม่ๆเลย เรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษเราไม่ไม่แข็งแรงอะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้าพูด แล้วพอถึงประชุมอะ ก็ดันพูดไม่ได้จริงๆด้วยนะ พูดตะกุกตะกักแบบไม่มั่นใจอะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเราฝึกงานที่นี่มาอาทิตย์หนึ่งแหละ ก่อนที่เราจะมาฝึกงานน่ะ เราบอกกับตัวเองแล้วเว้ยว่า สนามจริงแล้วนะ เรามาทำงานจริงๆแล้วนะ เราต้องกล้าแล้วนะ แล้วเราก็ต้องพูดนะ เอาจริงๆมันก็เป็นความจำเป็นนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เรามี mindset แบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเจอคนใหม่ๆอะ เรากล้ามากขึ้น กล้าคุย กล้าพูด ทั้งๆที่ skill ภาษาอังกฤษของเราอ่ะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยนะ เรายังเป็นเราคนเดิม เป็นคนที่มี skill เท่าเดิม แต่พอ mindset เราเริ่มเปลี่ยน เราพยายามจะไม่กลัวแล้วก็มั่นใจในตัวเอง มันกลับทำให้การสื่อสารแม่งดีกว่าที่เคยเป็นจริงๆ เราเลยค้นพบกับตัวเองแล้วเว้ยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จอ่ะ มันคือ mindset ของเราจริงๆ วันนี้เรากล้าพอไหม วันนี้เรามั่นใจหรือยัง วันนี้เราจะยอมรับข้อผิดพลาดของเราได้ขนาดไหน mindset พวกเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะ กับการทำทุกๆอย่างในชีวิตเรา วันนี้ที่เรามาเล่าให้ฟังอ่ะ ก็เหมือนเดิมแหละ อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ลองฟังดู แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เราสะท้อนกับตัวเอง อย่างแรกเลยนะ ทุกๆ step ของชีวิตเราอ่ะ มันต้องการการออกจาก comfort zone อยู่แหละ ถ้าเราไม่ออกจาก comfort zone ตรงนั้น เราจะโตไปเป็นอีกคนได้ยังไง เอาจริงๆเราคิดว่าถ้าเราไม่เลือกที่จะก้าวไปในทางที่มันเสี่ยง ทางที่มันลำบากอะ เราคงไม่มีเราในวันนี้เหมือนกัน อย่างที่สอง ทุกครั้งที่เราออกมาแล้วอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ mindset ที่มั่นใจ mindset ที่ไม่กลัว ถ้าเรามี mindset นั้นอยู่อะ ยังไงเราก็ทำได้ อย่างที่สาม เราห้ามกลัวการตัดสินจากคนอื่น หลายๆครั้งอ่ะ เราแคร์คนอื่นมากเกินไป เรากลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงวะ ถ้าเราทำแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการสู้กับตัวเองมากกว่า วันนี้เราทำให้ดีกว่าเมื่อวานหรือยัง วันนี้เราทำให้ตัวเองพอใจได้หรือยัง ขวัญว่าสิ่งนั้นสำคัญที่สุด เมื่อก่อนขวัญเคยแบบ ไม่กล้าทำอะไร เพราะว่า กลัวทำแล้วผิดไง หลายๆครั้งขวัญคิดกลับไปแล้วรู้สึกเสียใจมากเลยอะ ทำไมเราไม่ทำวะ ทำไมเรากลัวคนอื่นวะ เอาจริงตอนเนี้ยขวัญก็กลัวนะ กลัวมากเลยอะทุกครั้งที่ทำอะไร แต่จากวันนี้ไปอะ ขวัญจะพยายามมากขึ้นนะ เราจะพยายามไม่กลัว พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด พยายามถามคำถาม พยายามไม่กลัวผิด แล้วก็จะทำทุกวัน ให้ดีที่สุดเลย ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหม โอกาสมีครั้งเดียวนะ แล้วมันก็ไม่ย้อนกลับ ดังนั้นถ้าวันนี้ทุกคนได้รับโอกาสบางอย่าง ได้ตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่าจะออกมาจาก comfort zone ขวัญอยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะ แล้วก็อย่าลืม mindset มีความมั่นใจ และก็ไม่กลัวกับสิ่งที่กำลังจะเผชิญ จากนี้ไปแล้วก็มาก้าวไปพร้อมกันนะทุกคน อนาคตเมื่อเรามองย้อนกลับมา เราจะได้มีความสุขมากๆเลย ที่วันนี้เราได้เลือกทำสิ่งที่เราเลือกในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ podcast ของขวัญคงต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ